แล้วก็ต้นนี้ ที่เหลือรดแล้ว
ต้นนี้เหรอ
ค่ะ ที่เหลือรดหมดแล้ว
รถทั้งหมดเนี่ย เหลือ
ฝั่งตรงโน้นรถยัง
รดหมดแล้ว ฝั่งโน้นอะรดเยอะเพราะว่าน้ำมัน
ไม่นี่ ตรงปลูกใหม่ๆนี่
รดหมดแล้ว
สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะพาลูกๆมาปลูก ต้น ยางนา ต้นไม้แดงแล้วก็ต้น มะค่าโมงนะคะ ซื้อมาต้นละ 25 บาท วันนี้วันที่ 9 พฤษภาคม 2564 แม่มะลิซ้อนมาปลูก ต้นไม้เพื่อแทนคุณแผ่นดินต้อนรับวันแรกนาขวัญในวันพรุ่งนี้วันที่ 10 พฤษภาคม 2564 นะคะ ลูกๆของแม่มะลิซ้อนนะคะ ก็มาปลูกต้นไม้ช่วย ลูกๆก็ทำงานกันหมดทุกคนแล้ว ลูกสาวนะคะ ก็จะเป็นครู ลูกชายก็จะเป็นครู ลูกสาวเป็นครูชีวะ ลูกชายเป็นครูดนตรีสากล ลูกสะใภ้ เป็นครูเคมีนะคะ สอนมัธยมทั้งหมด วันนี้ลูกๆมาปลูกป่าแทนคุณแผ่นดินนะคะ ป่าไม้ที่แม่มะลิซ้อนพาเขามาปลูกนี้จะเป็นป่า ถาวรแล้วนะคะ รอบๆขอบบ่อ ก็จะมีความสูงประมาณ ต้นไม้แต่ละต้นนะคะ ต้นตะโก ต้นสะเดา แล้วก็ต้น อื่นๆอีกที่แม่มะลิซ้อนไม่รู้จัก เพราะว่าไม่ช่ำชอง แต่ก็ไม่เคยตัดสาง จะตัดเฉพาะต้นกระถินเท่านั้นนะคะ ก็จะปลูกรอบๆขอบบ่อ ต้นไม้แต่ละต้นนี้สูงมากกว่า 30 เมตรนะคะ น่าจะ 30 เมตรโดยประมาณ จะมีต้นสะเดา ต้นตะโก ต้นสะแก ต้นประดู่ แล้วก็ต้นไม้อีกหลายชนิดที่แม่มะลิซ้อนไม่รู้จัก แต่ว่าอนุรักษ์ไว้รอบๆขอบบ่อ แล้วก็มาปลูกตรงไหนที่เป็นต้นกระถินเยอะๆนะคะ ก็มาตัดต้นกระถินออกนิดหน่อย แล้วก็มาปลูกต้นยางนาลง ปลูกต้นยางนา ปลูกมะค่าโมง แล้วก็ ปลูกต้นไม้แดงไว้เผื่อในอนาคตนะคะ ได้เมล็ดผักหวานมาจะมาปลูกคู่กับไม้แดง ปลูกป่าแทนคุณแผ่นดินนะคะ ปลูกเพื่อลดโลกร้อน พาลูกๆมาปลูก เพื่อต้อนรับวันแรกนาขวัญนะคะ ก็ปลูกตรงไหนที่เราปลูกต้นไม้ใหม่ลงไปนะคะ เราก็จะเสียบท่อ PVC ไว้ เพื่อเป็นเครื่องหมายให้เรากลับมาดูแลเขานะคะ เพราะว่าการปลูกต้นไม้นี้ ถ้าปลูกในป่าที่เป็นป่าโดยสมบูรณ์แล้วนะคะ หญ้าจะไม่ขึ้น แต่สิ่งที่ห่วงก็คือเถาวัลย์ แล้วก็จะจำไม่ได้ว่าต้นไม้ต้นใหม่เราปลูกอยู่ตรงไหนต้นอะไร เพราะว่าแม่มะลิซ้อนและลูกๆก็ไม่ช่ำชองขนาดนั้นนะคะ นำต้นยางนามาปลูกต้อนรับวันแรกนาขวัญ โครงการของแม่มะลิซ้อนจะให้รอบๆขอบบ่อเนี่ยเป็นป่า ปลูกป่าแทนคุณแผ่นดินนะคะ ความใฝ่ฝันอันสูงสุดของแม่มะลิซ้อนก็คือ น้อมนำพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะคะ โดยการน้อมนำพระราชดำรัสปลูกป่า3อย่างแต่มีประโยชน์4อย่างลงในพื้นที่โคกหนองนาแห่งนี้ ก็คือ 1. ไม้ใช้สอย 2. ไม้กินได้ 3. ไม้เศรษฐกิจ ปลูกให้คล้ายสภาพป่าจริงๆ 4. ประโยชน์ต่อระบบนิเวศ สร้างความสมบูรณ์ด้านอาหารนะคะ เมื่อมีระบบนิเวศแล้วเราก็จะมีเห็ดโคน มีเห็ดเผาะ เห็ดป่า กระเจียว มันป่า มันหนิบ ไข่มดแดง เพราะว่ารอบๆขอบบ่อนี้จะมีต้นไม้ใหญ่ เช่นต้นสะเดา ซึ่งมดแดงจะชอบมาทำรังที่ต้นสะเดา แล้วมดแดงจะมาอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมีน้ำให้เขา น้ำในบ่อก็จะเป็นแหล่งน้ำแหล่งอาหารให้มดแดงเป็นอย่างดี ป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านได้ดำรัสไว้และเป็นแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงให้พระสงฆ์นิกรได้เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท แม่มะลิซ้อนจะมาที่โคกหนองนานี้ ได้ก็ต้องเป็นวันหยุดราชการเท่านั้นวันเสาร์อาทิตย์ ให้ลูกๆพามา เพราะว่า โคกหนองนาของแม่มะลิซ้อนนะคะ ห่างจากตัวเมืองซึ่งแม่มะลิซ้อนอยู่ที่อำเภอเมือง ห่างจากตัวเมืองประมาณ 50 กิโลเมตร เสาร์อาทิตย์ก็จะได้มาครั้งหนึ่ง เพื่อมาปลูกป่า เพื่อมาดูแลป่า นะคะ ตรงไหนที่เป็นที่ว่างก็จะปลูกเพิ่ม ตรงไหนที่ต้นไม้ ใหญ่ต้นไม้ป่าเกิดแล้วก็จะคงไว้ไม่ตัดสาง ตรงไหนบริเวณพื้นที่ใดที่เป็นป่ากฐินเยอะๆ ซึ่งไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะตัดสางออก ก็จะเอาต้นยางนา ต้นมะค่าโมง ต้นไม้แดง ต้นสัก ต้นประดู่ แล้วก็ต้นพะยุงมาปลูกนะคะ มาปลูกคละกันไป หลายๆชนิด แล้วก็ปลูกขนุนบ้าง มะม่วงบ้าง มะกรูด มะนาว แล้วก็ อาทิตย์สัปดาห์ต่อไปอาทิตย์หน้านะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะนำหน่อกระเจียว มันป่า กระชาย ข่า ตะไคร้นะคะ มาปลูก ตะไคร้นี่จะปลูกรอบๆขอบบ่อ เพื่อกันตลิ่งพัง กระชาย กระเจียว แล้วก็มันป่าจะปลูกใต้ร่มไม้ใหญ่ เพราะว่าพืชมีหัวทุกชนิดนะคะ จะชอบ พืชมีหัวทุกชนิดจะชอบใต้ร่มไม้ ชอบร่มลำไรนะคะ ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ